สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง มื้อนี้นะคะสาวเฉิ่มสิพาพี่น้องค่ะ มาเฮ็ดแนวอยู่แนวกินอีกเด้เนี่ยค่ะ มื้อนี้ซุปหน่อไม้ส้มพี่น้องเนี่ย หน่อไม้ส้มอันนี้สาวเฉิ่มเฮ็ดใส่กระปุกไว้เนี่ย เห็นบ่ ขาวงามงาม สำหรับหน่อไม้อันส้มก็ยังพอมีอยู่เนาะ ยังได้ส่งอยู่เด้อค่ะ นี่ล่ะ มื้อนี้สิซุปหน่อไม้ส้มแซ่บๆ กินอย่างเดียวโลดมื้อนี้สาวเฉิ่ม บักพริกกับกี้ ปลาทูกับกี้ ปิ้งเรียบร้อยละ ตำบักพริกกัน เผ็ดเลยเด้อค่ะ เพราะว่าสิเฮ็ดรสจัดมื้อนี้สิเผ็ดแน่ บักหล่าอย่าเพิ่งมาใกล้เด้อล่ะ เบิ่งบักพริกสิถืก ใส่ปลาทูลงไปก่อน ปลาทูปิ้ง ใส่บักแข้งลงไปนำ บักแข้งก็ได้หรือว่าบักเขือก็ได้เด้อค่ะ แต่ว่าคันมีบักแข้งเนี่ยสาวเฉิ่มสิมักบักแข้งหลายกว่า อันบักเขือมันก็เป็นอ้วรั่วดีคือกันเด้ ตุ้นๆ ดี ตำก่อน เป็นตาเผ็ดบ่เนาะ ซุปหน่อไม้ส้มบ่ให้เผ็ด แกงเห็ดบ่ให้เค็มเนาะ เพิ่นบอก สุภาษิตค่ะ สุภาษิตในอาหาร แต่ว่าสาวเฉิ่มเฮ็ดตรงข้ามหมดบัดนี้ ซุปหน่อไม้ส้มกับเผ็ด แกงเห็ดกับเค็ม <laughs> เด้พี่น้องจำได้บ่ รอบที่แล้วที่เฮาฟักกันอยู่นี่นะคะ นั่นล่ะ ได้กินแล้วเนี่ย คั่นมื้อสองมื้อก็ได้กินละ เห็นหน่อไม้บ่ได้ เพิ่นก็อดบ่ไหว เข้ากันแล้ว ซิมเบิ่งก่อนค่ะ คันตำจั่งซี้แล้วมันนัวแล้วเด้
หน่อยหนึ่งอยู่เด้
บ่แม่น บ่เว้าหน่อยหนึ่งดอก พี่น้องเพิ่นว่าหน่อยหนึ่ง แต่ว่าสาวเฉิ่มบ่หน่อย สำหรับสาวเฉิ่มมันหน่อยอีหลีเด้ หน่อยอีหลีเด้พี่น้อง ข้าวคั่วกันมา ข้าวคั่ว ตำก็ได้หรือว่าสิคนเอาก็ได้เด้อค่ะ มื้อนี้เป็นตาแซ่บนี่ คัก ร้อยหอมใส่กันมา หอมค่ะ หอมขาว หอมต้น ต้นหอม ผักชี ใส่ได้หมดเด้อค่ะ หอมเปรย์ก็ยังใส่ได้เลยพี่น้อง เรียบร้อยไปนะคะ ตักของจุนพูนซะนี่ บักเขือคืนกัน เดี๋ยวไปเอาบักเขือคืนกันนะคะบัดนี้ พี่น้อง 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 มาคุยซุปหน่อไม้ส้มนำสาวเฉิ่ม แซ่บ นี่บัดนี้หน่อไม้ส้มเฮาก็งามกระดอกกระเดือ มาพี่น้องมาดูค่ะ แซ่บบ่เอา พุ้นน่ะ มาคุยนำกันล่ะค่ะ มาแล้วบัดนี้ค่ะ มาคุย ซุปหน่อไม้ส้มเผ็ดๆ ค่ะ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อินจอนกินอะไรครับ
กินไก่
กินไก่ครับ
น้ำนี้บ่ล่ะ
บักเขือคืนพี่น้อง คำละหน่วยเลย
น้ำมาให้แล้วล่ะ
ครับ ผักกระถิน ผักกระนองมา ผักพายค่ะ ใส่ข้าวด้วยนะ มีแฮงท้องแล้วสิ มะเขือเครื่องคำละหน่วย เอ๊ะ เฮ็ดแบบนี้ไว้ดีๆ นี่พี่น้อง ต้มข้าวกลางรสอัน น้ำไม่ส้ม เคี้ยวดีๆ นะครับ ในคอมเมนต์พี่น้องเพิ่นก็ถามหาอยู่ค่ะ ว่าบ่าวเบี้ยวอยู่ไส บ่าวเบี้ยวอยู่นำสาวเฉิ่มนี่แหละเด้อค่ะ ลาวก็มาหาอันซอยเวียกซอยงานกับแม่อยู่นี่ล่ะ แต่ว่าลาวบ่ได้ออกกล้อง แล้วก็ยามเสร็จลาวก็บ่ได้อยู่ค่ะ อีกอย่างลาวก็รับจ้างทั่วไปนั่นแหละค่ะ หรือบางมื้อลาวก็ไปซื้อขวดซื้อนั่นซื้อนี่ให้สาวเฉิ่ม เพราะว่าสาวเฉิ่มกับบางทีกับเพิ่นก็ถามมาอยู่ในคอมเมนต์ บางทีก็หลงตอบไป ตอบไปผิดเพี้ยนเนี่ยก็ขอโทษขออภัยนะค่ะพี่น้อง ขอบคุณหลาย ครับ นัวส้มแซ่บ หน่อไม้เนี่ย หน่อไม้ส้ม พี่น้องสนใจก็ทักมาได้เลยค่ะ ขวดละ 35 บาทครับ พี่น้องก็กินไม่หมดละ อิ่มนะ รอถามเล่นๆ พี่น้อง เนี่ย บักหลาใหญ่ขึ้นมา บักหลาจะหาเงินบ่ หาเงินซั่น เอาไปผู้ใด เอาให้แม่เป็ด เพิ่นว่า ให้แม่เพิ่นน่ะนะค่ะ บ่อยากให้แม่เป็ดไปเฮ็ดงานเมืองนอก ใช่ไหมครับ
ค่ะ
เพิ่นก็คงจะออกจากความรู้สึกของเด็กน้อยอีหลีเนาะ อันนี้เราออกมาเนี่ย น้องสะใภ้ได้เลี้ยงเต็มๆ ไม่ได้ห่างกันเลย ตอนออกมานี่เฟย่ายังแบบได้ 2 ปีแล้วน้องสะใภ้ไปเฮ็ดงาน อันนี้เพิ่นบ่ได้ถิ่มมือเลยนะ เพราะว่าเพิ่นออกมาเพิ่นก็บ่ อันหยังก็บ่แข็งแรง เอ้ย แข็งแรงดีอยู่ แต่ว่าออกมาปุ๊บก็เป็นฝี ไปนอนโรงพยาบาลเป็นเดือน 2 เดือน มะเขือฝานสิละมาแช่น้ำแซ่บ คนแพ้บักเขือขึ้น อันแต่ว่ามักกิน สาวเฉิ่มนะ กินคักๆ นี่แม่นเสียงบ่มีเลยเด้เนี่ยค่ะ บักเขือขึ้น ข้าวหมดติ๊บหนึ่ง ถอดแบบมาจากพ่อเพิ่นบ่ผิดเลยกับสาวเฉิ่ม แม่ว่าแต่น้อยๆเป็นจั่งซี้ล่ะ แต่ยุคตะกี้มันก็บ่มีขนมนมเนยหลายเนาะ เด็กน้อยเนาะ หิวมาก็เลยกินข้าว ขนมสมัยตะกี้เฮาได้กินหลายก็นึกถึงเดียวกับขนมไข่นำบ้านเฮาเนี่ย ซุมื้อนี้บ่ค่อยเห็นล่ะ ขนมไข่ที่เป็นก้อนกลมๆ เป็นคือซาลาเปาแต่ว่าเป็นลาย ครับ ซุปส่ำนี้ล่ะ เฮาปลาทูแซ่บ หัวกะยุงหลาย ผักกระถินก็งามงามมึง ผู้ลางคนกินแล้วบ่อุ่นท้อง หน่อไม้ส้มเนาะ เฮ็ดไปหลายๆ เผลอบึดเดียวหมด ก็สิผ่าน พฤศจิกา มี ธันวา มกรา กุมภา มีนา โอ้ย อีก 6-7 เดือน ปีหน้าพุ้นหน่อไม้ออกไป น้ำคลองมาเนี่ย หาดินมาพูนไว้เลยเนี่ย ออก น้ำคลองมาหลังบ้านเนี่ย เฮาก็สาดขึ้นนี่ สาดขึ้นนี่ หรือบ่ก็มีน้ำใดล่ะ ซุมื้อนี้บ่ได้ย้านเด้พี่น้อง ดีครับ อิ่มไหมล่ะ ป้าบอกให้นอนเล่นอยู่ ลองใจเพิ่นนะคะ น้องหลาเล่นโทรศัพท์แล้วได้ บ่ต้องไปออกคลิปจ้ะ คันบักหลาไปออกคลิปบ่ให้เล่นโทรศัพท์เด้อ สิแม่นอยากออกคลิปหลายกว่า แต่ว่าเสียดายโทรศัพท์อยู่ นั่งเจริญอยู่ โอ้ย ไว้ค่อยมาเล่น ซั่น ถิ่มโทรศัพท์ไว้พุ่นก็เลยมาเนี่ยค่ะ ก็สินึกได้อยู่ ว่าเล่นโทรศัพท์เล่นยามใดก็ได้ ลูกหลานก็เลยพี่น้อง ข่าวก็เลยเนาะ ข่าวสลดโศกนาฏกรรม สาวเสริมก็ขอแสดงความเสียใจกับครอบครัวทุกๆ ท่านเด้อค่ะ ที่ว่าเพิ่นสูญเสีย เอาออกจากหัวบ่ได้เลย สองมื้อมาเนี่ย เฮาล่ะระมัดระวังเรื่องรถเรื่องป่า งูเงี้ยวเขียวกะปอม พี่น้องเอ้ย ยังมาเจอภัยอันตรายกับลูกกับหลาน โดยที่เกิดมาหยังก็บ่รู้ผู้ชายคนนี้ สมาซัวกันแล้วฮะ อยู่บ้านก็จนหลงคิดนำพี่น้อง เนี่ย แซ่บเนาะ มากแล้วเนาะ พอแล้ว แซ่บพี่น้อง ดูนะ ขนาดซุปเจ้านี่ก็กินบ่หมดละ มันหลายเด้อ หน่อไม้ส้ม กระดูกก็กินปะเนี่ย มักหลาย เพิ่นมักอันน้องสมัย ใช่ไหม อีหล่าสมัยมาแล้วจ้า บ่ล่ะ <laughs> ผู้สาวเพิ่น เพิ่นมักซั่น เอาละเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ได้ค่ะ พี่น้อง พามาแซ่บๆนำกัน ซุปหน่อไม้ส้มเนาะค่ะ สำหรับท่านใดที่ยังสนใจหน่อไม้ส้มบ้านสาวเฉิ่มเนาะค่ะ อยากได้ไปเฮ็ดไปชิมคือจั่งสาวเฉิ่ม หรือว่าจะแกงสิผัดก็ได้หมดเนาะค่ะ หน่อไม้ส้ม สามารถติดต่อสาวเฉิ่มได้ หรือว่าสั่งซื้อได้เด้อค่ะ ขวดละ 35 บาทเนาะค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้ส่ำนี้แหละเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเฉิ่มฮักพี่น้องเด้อค่ะ